One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่อง Yureekoe Channel วันนี้นะคะเราจะมารีวิวนะคะของจากที่เราสั่งมาโอเค ของที่เราสั่งมาจากร้านเอ ที่เป็น pop it นะคะจากคลิปที่เรารีวิว pop it เนาะ โอเคค่ะนี่เดี๋ยวเราขึ้นคลิปไว้ตรงนี้นะคะไอคลิปนี้แหละจากร้านเดียวกันเลยนะคะจากร้านยำโรช็อปนะทุกคนก็ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่า แกะเลยนะคะ เราสั่งผ่าน IG นะทุกคน ขออภัยในเสียงฝนนะคะเพราะว่าแบบฝนตกเนาะ โอเค ก็กระตกโกนแข่งกับเสียงฝนนะทุกคน คลิปจะได้แบบทุกคนจะได้ยินเสียงเรานะคะ แน่นหนามากแบบ เก่ง มาดูกันนะคะทุกคนว่าจะเป็นยังไงนะคะ โอ้ยเริ่ม ของยังเยอะทุกคน อันนี้จะเป็นของขวัญ วันเกิดของเราด้วยเนาะ นี่นะคะจะเป็นประมาณนี้นะ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะเดี๋ยวมานับกันดีกว่าว่าจะมีกี่ชิ้นนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ชิ้นนะคะใช่ไหม10 ชิ้น 11 12 นะคะ ทั้งหมดนะคะประมาณ 11เนาะ11 12 ถ้าจะไม่ผิดนะคะ1เข้าไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 ชิ้นนะคะทั้งหมด12 ชิ้นเลยก็เกือบเยอะมากนะคะเดี๋ยว เรามาดูกันดีกว่าว่า มีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยเอาชิ้น จากเล็กสุดไปใหญ่สุดนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ จะเป็น โมนินะคะ นี่เป็นโมนิแบบนี้นะคะ เป็นลาย ตุ๊กตาหิมะนะทุกคน แล้วก็นี่ก็จะเป็นลายน้องหมีนะ เดี๋ยวมาแกะกัน นี่นะทุกคน นี่ทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะคะจิ๋วๆมาก บีบได้นะคะบีบนะตัวนี้ก็จะสนุกมากนะคะ อันนี้2ชิ้นนะทุกคนเราสั่งมา2ชิ้นด้วยกันนะคะ จะเป็นแบบ มันนี้แบบนี้2ชิ้นนะแบบ2ชิ้นบีบ สนุกดิต่อไปอย่างต่อไป เอา ลองอ่ะ ลองการเล็กอ่ะกันไหนเนี่ย คือลองอันนี้มันเป็นอันยาวเว้ย แล้วเอาอันนี้ละกันนะทุกคนแบบ นี่ก็จะเป็นเขาวงกตนะเป็นแบบที่มันจะมีเม็ดเม็ดเล็กๆนะคะ แล้วก็จะให้เรานะคะทำลงหลุมนะแล้วมันก็จะมีสีด้านด้วยกันนะเป็นสีเหลืองนะ โอเค อย่างต่อไปจะเป็นอันนี้นะคะ Infinity Cube ใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่สิ เนี่ยไม่ใช่ Infinity เราสั่ง Infinity แต่มันหมดนะคะ อันนี้จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น ลูกแก้วตะข่ายละกัน เรียกประมาณนั้นนะทุกคน น่าใช้มีกีบนะคะ เพราะว่าแกะไม่ได้นะ Make a like the football together ทุกคนอาจจะเห็นคนปุยปุยขนปุยปุยนะก็คือน้องหมาเราเองมานั่งรีวิวด้วยนะคะ ก็นี่ก็จะเป็นตะข่ายนะทุกคน เป็นตะข่ายกับมีลูกแก้วข้างในนะคะ ก็เลื่อนไปแบบนี้นะคะ ก็จะฟินมือนะคะ เป็นลูกแก้วตะข่ายเนาะ อย่างต่อไป เป็นบอลเหนียวสามลูกด้วยกันนะคะจะเป็นบอลเหนียวสามลูกด้วยกันเดี๋ยวมาแกะกันนะคะ นี่เลย ตัวนี้เขาจะไว้ ทำปิดเพดานนะคะ โอ้ติดเพดานนะคะ แต่ว่าอันนี้คือเราเคยลองทดลองไปติดเพดานแล้วเนาะ ติดแล้วออกไม่ได้ต้องเรียกแม่มาช่วยนะคะ ก็ไม่แนะนำนะ เราก็แค่แบบเอามาดึงอย่างเงี้ยทุกคนคือมันจะมีไวรัลอยู่ใน TikTok คือเขาจะทำแบบเนี้ยเองนะ ก็จะดึงออกมาแล้วก็ติดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะแบบ ฟินมือไปนิดนึงนะ อย่างต่อไป อะไรลอง อันนี้มา ของอันนี้อันไหนใหญ่ อันนี้นะคะอันนี้เล็กกว่าเนาะหรือเปล่า ก็น่าจะเท่ากันนะคะ หรืออันนี้เล็กกว่า อันนี้ก่อนละกัน อันนี้จะเป็นรูปบอลบอล เป็นบอลที่เขาเอาไว้ไล่สีนะคะ ตรงนี้ว่างนะคะ เขาก็ไว้ให้ดันนะคะดันแล้วก็สลับสีอะไรประมาณไปประมาณนี้เนาะ นะคะ มาอย่างต่อไปอันนี้เลยจ้า โอ้อันนี้ก็จะเป็นอุ้ยมีรูป baby crystal ด้วยนะคะ ตัวนี้จะมี baby รูป baby crystal อยู่ข้างในวัวเห็นปะมีใครเห็นปะ นี่มันจะมีรูป baby crystal อยู่ข้างในนะทุกคน ก็คือบีบก็ฟินมืออยู่ระดับหนึ่งต่อไปเป็นทุเรียนนะจ๊ะน้องทุเรียน น้องทุเรียน นี่ ทุเรียนนะคะบีบเลย ตัวนี้จะเหมือนจะมีเสียงด้วยแล้วทุกคน แต่ไม่รู้ว่าในกล้องจะได้ยินหรือเปล่านะ เพราะว่าเสียงฝนตกหนักมากนะ ก็แบบอันนี้คือบีบไปแบบ มันจะเหมือนเป็นน้ำนะคะ มีน้ำข้างในเนาะแต่ว่าเป็นน้ำเหมือนน้ำแป้งอะทุกคน เห็นไหมเหมือนน้ำแป้ง นะคะมี เหมือนเป็นน้ำแป้งนะทุกคน เนี่ย <laughs> มีเสียงด้วยอ่ะอย่างต่อไปเป็นสกุชชี่นะคะเป็นสกุชชี่ลายน้องแมวนะ เอ้ยเอาวันนี้ก่อนดีกว่าอันนี้ลืมรีวิวเลยอ่ะอันนี้ก็จะเป็นสกุชชี่บังนะคะเป็น สีชมพูนะ ตัวนี้เป็นวงกลมนะคะมีแผ่นอยู่ข้างหลังด้วยนะเป็นแผ่นประมาณนี้แล้วก็จะมีเป็นดินนะคะเหมือนเขาปั้นมานะก็สวยมากนะคะตัวนี้ก็เป็นบังนะคะสีชมพูนะ คือตัวนี้อันนี้เราเลือกสีได้แต่พวกนี้อันนี้เราไม่ได้เลือกสีนะ นี่ก็เลือกเป็นบังนะคะเป็นบังสีชมพู มันก็สโลว์มากๆเหมือนกันนะ ตัวนี้มีกลิ่นหอมด้วยนะคะตัวนี้ต่อไปเป็นบังแมวเป็น ลูกไอศครีมแมวเนื้อจะ soft ๆนะทุกคน เนื้อจากที่เราบีบแล้วเนื้อจะมีความ soft ๆนะทุกคน เนื้อจะมีความ soft ๆมากนะคะเนื้อจะมีนางจะมีความแบบเนื้อ soft ๆนะทุกคน เนื้อนางจะมีความ soft นะคะแล้วเนื้อนางก็จะมีความแบบเงากว่าเนาะ นะตัวนี้ ก็แบบเนื้อก็ slow อยู่นะคะมีความ slow แบบ soft ๆนะ มีความแบบ slow เล็กน้อยนะ ค่ะก็ของคือทั้งหมดนะคะเดี๋ยวเรามาให้ดูกันดีกว่า ของทั้งหมดเรา เป็นมีอะไรบ้างนะคะก็มากองให้ดูข้างหน้าเลยนะ ค่ะคือร้านแบบร้านนี้คือเราสั่งมา2รอบแล้วนะรอบนี้รอบที่2เนาะ นี่เลยค่ะของพวกนี้คือแบบมีเยอะมากนะทุกคนคือเอากล้องสัก หาไม่ได้หมดอ่ะประมาณนี้ มีประมาณนี้นะคะ ทั้งหมด12ชิ้นนะคะค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ